ตัดหญ้าให้ต้นไม้นะคะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนะคะ เครืออันนี้ขึ้นเร็วมากนะ เครือหญ้า หญ้าเครือ ดูรากนะคะ ดูราก มือใหม่นะคะ เครื่องตัดหญ้าใหม่ นี่ไก่ เล้าไก่นะคะ ดูไก่เคลียร์ ต้นขา ต้นขานะคะ พยุงเรา ดูขยายขาไว้นะคะ ไก่เคลียร์ เนื้อหลุมคา ไก่เคลียร์นะคะ ต้นพยุง ขาที่เราขยายไว้ ติดละ โอ้ ไก่บ้านเรา อยู่ป่าหญ้า เหลือแค่นี้แหละค่ะ เหลือหมาเข้า ดู เคลียร์ขาเราซะ ขยายขา ไก่เคลียร์ ไก่พันไข่ก็เหลือตัวเดียวนะคะ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ โตละ อันนี้ตอยางนาเก่านะคะ ตัดไปใช้ละ ตอยางนา บ้านสวนแล้วนะคะ มือใหม่ตัดหญ้า ต้นมะม่วง อันนี้คลองน้ำนะคะ ตรงกลางนี่คือคลองน้ำนะคะ พยุงเรา ไก่บ้านตกใจ เนี่ยนะคะ คลองน้ำ